สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะครับผม วันนี้ฝนตกนะครับผมอากาศดีมากๆเลยครับผม นี่น้องนาซ่านะครับผม พลายขวัญชัยนะครับผม นี่ก็เป็นพลายขวัญชัยนะครับผม น้องๆเป็นช้างตกงานนะครับผม ทั้งสองเชือกนะครับผมน้อง ตกงานมาจากพัทยานะครับผมตอนนี้ก็หนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับผม หนึ่งปีกว่าๆแล้วที่ตกงานมาจากพัทยานะครับผม สวนที่พวกเราเคยทำงานนะครับผมก็ได้ปิดกิจการลงนะครับผม ตอนนี้ก็ปิดกิจการลงแล้วนะครับผม เราก็เลยได้พาน้องๆทั้งสองเชือกนะครับผม กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับผม ตอนนี้ก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านคุณแม่แอนนานะครับผม วันนี้ก็มาอาศัยพื้นที่ของบ้านคุณแม่แอนนาอยู่นะครับผม วันนี้ฝนตกนะครับผมเสียงฟ้าร้องนะครับผม ก็เลยอยากจะ มา ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยนะครับผม ช่วยสมทบทุนนะครับผม อยากจะทำบ้านให้น้องนะครับผมเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับผม ก็ขอฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ขอความเมตตาจากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยากจะสมทบทุนนะครับผมสร้างบ้านนะครับผมให้น้องๆทั้งสองเชือกนะครับผม น้องตกงานมาก็ นานนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีบ้านอยู่นะครับผม ยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับผม ก็ขอฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมร่วมสมทบทุนนะครับผมทำบ้านให้น้องนะครับผมเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับผม ไม่ต้องทำใหญ่โตมากนะครับผมพอแค่ได้หลบแดดหลบฝน ให้น้องๆทั้งสองเชือกก็พอนะครับผม เพราะว่า เวลาฝนตกมาก็ ไม่มี ที่หลับที่นอนนะครับผมที่หลับที่นอนก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม แฉะนะครับผม นี่ฝนตกไม่แรงนะครับผมว่า ถ้าตกตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ได้นอนนะครับผม ต้องยืนตาก ฝนทั้งคืนนะครับผม ก็ขอฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม มาร่วม สมทบทุน สร้างบ้านให้น้องด้วยนะครับผม เพราะว่าพวกเราก็อยากจะทำนะครับผมแต่ก็ไม่มีกำลังทรัพย์นะครับผม กำลังทรัพย์ไม่พอนะครับผมก็อยากจะขอฝาก พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม สอบถามรายละเอียด ได้นะครับผม โทรมาก็ได้นะครับผมหรือ ว่าจะ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมก็ขอ ฝากพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมขอความช่วยเหลือจากแม่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับผม ช่วยสมทบทุนสร้างบ้านให้น้องนะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมว่าจะแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับผม ขอบพระคุณครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ